ขบวน 725 นะครับ 7 โมง 3 นาทีนะครับ วิ่งมาจากทางท่าม่วงนะครับ รอบเช้า ซ่อมครับ 4112 ซ่อมครับหน้าใหม่ 4112 นะครับ เข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับ 10 นาทีเดี๋ยว 20 ออกสถานีกาญจนบุรีนะครับ